สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับนักสะสมสแตมป์ทุกท่านนะคะ เรามีสแตมป์ทั่วโลกมานำเสนอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอีกค่ะ วันนี้เรามาดูสแตมป์ของรัชกาลที่เจ็ดกันค่ะ รัชกาลที่เจ็ด เอ่อ สแตมป์ชุด ประชาธิปกนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ในเซ็ตก็จะมีราคาดวงละหนึ่งบาทนะคะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สองบาทนี่จะสีแดงนะคะ สามบาทก็สีเขียว แล้วก็สีม่วงห้าบาท สิบบาท ก็สีเขียวแล้วก็ยี่สิบบาทสี น้ำเงิน สี่สิบบาทนี่ก็ สีเขียวเหมือนกันนะคะ นี่คือเอ่อสแตมป์ของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ที่ยายตุ๋ยนำมาเสนอวันนี้เป็นสแตมป์เก่าค่ะ อันนี้ก็อยู่ในชุดนะคะ อันนี้ไม่ไม่ครบชุดนะคะ ราคาหนึ่งบาท สองบาท อันนี้ ไม่ครบชุดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดวงเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็น ประชาธิปกค่ะ รัชกาลที่เจ็ดนะคะ ชุดประชาธิปกค่ะ เริ่มจากราคาสองสตางค์นะคะ ราคาสองสตางค์นี้จะออกสี สีน้ำตาล สองสตางค์แล้วก็ สามสตางค์ค่ะ สามสตางค์นี้จะสีเขียวนะคะ แล้วก็มาราคาห้าสตางค์ค่ะ ออกสีม่วงค่ะ แล้วก็สิบสตางค์นี้จะสีแดงนะคะ สิบห้าสตางค์สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์ออกสี เป็นสีดำแล้วก็มีรูปสีน้ำสีส้มอยู่ข้างในนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ แล้วก็มา ห้าสิบสตางค์นะคะ ห้าสิบสตางค์นี้กรอบข้างนอกนี้จะเป็นสีส้มแล้วก็ข้างในนี้จะเป็นออกสีดำนะคะเป็นรูป พระรูปสีดำนะคะ แล้วก็มาแปดสิบสตางค์ค่ะแปดสิบสตางค์นี้ก็คือเป็นกรอบสีฟ้านะคะ อันนี้คือชุด ประชาธิปกนะคะเป็นสแตมป์ของรัชกาลที่เจ็ดปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดสแตมป์สวยๆที่จะนำมาเสนออีกครั้งต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชม